ตัวเนี้ยคือมันเป็น น้ำชงอยากทำน้ำชงบ้างผลิตภัณฑ์แรกของเราคือมันจะเป็นครีมทาตัวที่โนอึลเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าอันนี้เราก็อยากจะลองแบบมาลงลุยตลาดนี้ดูแล้วก็
อืม
ผลิตภัณฑ์มันก็เหมาะสมกับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยคือมันเป็นการบำรุงผิวให้แบบ
บำรุงผิว
อ่า
ทุกชั้นผิวโดยที่ไม่ต้องพึ่งคอลลาเจน
<laughs> อ่
อ่า
เราจะแบบออกมาวิงวิงวิงแบบนี้
า
เออ
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะตัวเนี้ย
ใช่ดูแลเรื่องการเผาผลาญแล้วก็ทำให้ควบคุมการความหิวด้วยระหว่างวันก็คือมันน้ำมันกินแทนน้ำหวานอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าก็จะทำให้ไม่หิวแต่มันไม่หิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หิว
อ่า
แต่ว่า แต่
อันนั้นน่าจะส่วนตัวหรือเปล่า
<laughs>
น่าจะส่วนตัวหรือเปล่า
ใช่แล้วก็เลยต้องเลือกพาเวลที่แบบเชียร์เชียร์แบบนี้
เอาดูแลสุขภาพ
ใช่ดูแลสุขภาพเป็นฟิตฟิต
ขอบคุณครับ
เรียกได้ว่า
ก็
ขอบคุณพาเวลเช่นกัน
หวังว่าจะได้เป็นลูกคนที่สองนะฮะ
อุ้ยได้เลยแล้ว
เรียกได้ว่าเขาตอบอ๋อ
แม่เธอไม่ว่าฉันหรอ
แม่ไหนแม่ชอต
แม่ชอบ
ไม่ว่า
แม่
เรียกได้ว่าเขาตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ได้ดี
ตอบโจทย์สุดๆเลยแล้วก็แบบยอดขายถล่มทลายต้องขอบคุณพาเวลด้วย
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ
แล้วเราก็อยู่กันไปนานๆยาวๆอีก1
อ่า
ปีแล้วปีหน้าเดี๋ยวเราคอยดูกันว่าเอ้ยเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกใหม่ไหม
อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้ฝากพาเวลด้วยนะ
พูดถึงปีหน้าเลยนะโอเคขอบคุณครับ
ใช่ฝากไว้เลย
อ่าพาไปเป็นยังไงได้ลองชิมเราเป็นยังไงครั้งแรกที่มา
ขอบคุณครับ
อืม
ส่งมาให้ชิม
ก็วันแรกที่ได้ลองก็เป็นเหมือนแบบ รสชาติเนี่ยมันเป็นเคียวโฮ grape เป็นครั้งแรกที่ผมได้ชิม
อืม
องุ่นเคียวโฮเลยก็รู้สึกว่าทานง่ายดื่มง่ายแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์อย่างที่ม้าบอกไปเป็นช่วยบำรุงผิวแล้วก็ดูแลร่างกายด้วยก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมมากๆแล้ว อย่างที่ม้าบอกไปว่า
ใช่
ยอดดีมากก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ support Pavel แล้วก็แบรนด์
ถล่ม ถล่ม ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณ
Appeal นะครับ
ก่อนหน้านี้ที่เราแบบก่อนที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์มาทดลองใช้เนี่ยเรามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็พอแบบทานแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
มากเลย
ก็ผมเป็นคนที่ชอบดื่มอะไรที่บำรุงผิวอยู่แล้วแล้วก็
อืม
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตอบโจทย์และช่วย เผาผลาญด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่
ใช่
ได้ทั้งสองทางเลยสำหรับผมนะฮะ
ช่วงนี้ซิกแพคก็จะชัดๆแน่น
อ่า
อันนี้
ๆแบบในเพลงใหม่ของนางอะไรอย่างเงี้
<laughs> Take
<laughs>
ย
your time แล้วฮะ
Take your time
อ่า แล้วเป็นไงมันช่วยแบบในเรื่องของการคุมผิวได้ด้วยของเราเลยหรือเปล่า
ใช่เพราะมันจะมีสารสกัดของ
ใช่เพราะ
egg membrane
Eggshell membrane ครับ
eggshell membrane ก็คือจากเปลือกไข่นั่นแหละ ซึ่งมันจะเหมือนมันจะไม่ใช่สารที่แบบไปกดประสาททำให้เราไม่หิวแต่มันจะช่วยทำให้เราอิ่ม
อิ่ม
อ่า
อืมแต่มันแบบเดียวนะ อาจจะแบบต้องกินทั้งวัน <laughs> อะไรนะคะ
อ่า feedback จากแฟน
โอ้ feedback ดีมากถล่มทลายเขาเรียกอะไรนะสต็อกที่สั่งมาไม่พอต้องสั่งใหม่
ๆอืม
เพื่อรอสำหรับรอบต่อไปแล้วก็งานของศิลปินท่านอื่นด้วยของพาเวลคนเดียวก็เกลี้ยงหมดแล้วแฟนคลับพาเวลเหมา
อืม อืม อ่า
เรียบ ขอบคุณแฟนคลับพาเวลจริง
ขอบคุณครับ
อ่า
ๆดอมแคทเบบเบบแคท
Baby Cat Baby Cat
<laughs> เฮ้ยถ้าอย่างนี้จะมีโอกาสแบบชวนน้องเขามาด้วยไหมคะ
ชวนใครนะ
ชวนน้องน้องพาเวล
อ๋อ
อุ้ยมีเดี๋ยวต้องให้ทางทีมของเราติดต่อคุยกันอีก
<laughs>
อ่า
ทีนึง
อ่ะงั้นให้มาฝากผลิตภัณฑ์หน่อยกับแฟนๆว่าแบบสามารถหาซื้อได้ช่องทางทางไหนบ้าง
ได้ครับช่องทางไหนนะ ช่องทางทุกช่องทางเลย
อ่ะให้พี่พาเวลฝากละกันช่องทางไหนบ้าง
ก็ยังไงก็ฝากแบรนด์ AppealKyohoGrapexPavel ด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ Kyoho Grape นะครับที่เป็นช่วยบำรุงผิวแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญของร่างกายนะครับ
อ่ะ
ส่วนช่องทางการขายเนี่ยเดี๋ยวรอ
โอ้ยก็ Line Official แล้วก็ช่องทางไหนก็ได้
ติดตามในเพจของ AppealKyohoGrapexPavel เลย
DM หาทีมเราก็ได้
อ่าได้ค่ะ
ได้หมดทุกอย่างเลย
โอเคค่ะ
DM มาหาเราก็ได้
อุ้ย
ได้แล้วอย่างนี้จะโอกาสหน้าจะมีแบบขยายลายผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหม
มีก็คืออย่างน้ำชงนี้เป็นตัวแรกแต่ว่าตัวครีมเนี่ยซึ่งตอนแรกเราทำออกมามันเป็น essence ก็คือจะเข้มข้นหน่อยนี้เราก็จะวางแผนว่าเราจะทำที่มันเป็น feel แบบบำรุงที่มันเป็นโลเขาเรียกอะไรเป็นครีมที่เป็นโลชั่นบำรุงได้ทั้งตัว
อืม
แล้วผสมสารกันแดดเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวกำลังใกล้แล้วกำลังใกล้คลอดเราจะดูว่า
อืม
จะเป็นยังไงต่อ
ให้แฟนๆเราติดตามนะคะโอเคค่ะได้ค่ะโอเคอ่ะค่ะ
ใช่ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ